สวัสดีค่ะ สืบเนื่องจากวันก่อนที่ อ่าเราไปซื้อทุเรียนแล้วก็มีน้องๆแนะนำสถานีทุเรียนไอยรามา เราไปมาแล้วฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ แม่เปิดถุงมานี่กลิ่นกลิ่นแบบ
กลิ่น
ปุ๊บกลิ่นพึบออกมาเลยอ่ะอ่ะต่อ
ก็อุตส่าห์แบบปิดให้ซีลแน่นเพราะว่าแช่ตู้เย็นก็คือว่าไปสถานีทุเรียนไอยรา มันเปิดกลิ่นแรงจังด้วย เมื่อกี้มันไปทางนู้นบางตอนนี้มันตีกลับในตลาดเหมือนตรงนั้นน่ะนะคะ มีแต่ร้านทุเรียนแบบเป็นร้อยร้าน แล้วถ้าใครยังไม่ดูคลิปไปดูได้ที่ช่องเด็กจิ๋วจิ๋วเอา
พาเพื่อนไปด้วยเพื่อนเป็นฝรั่งเพื่อนบอกว่า
เพื่อนมาจากอเมริกาแล้วแบบเพื่อนชอบกินทุเรียนเพื่อนบอกโอ้ยนี่คือแบบ heaven on earth เลยแบบ everywhere ทุเรียน durian
เป็นร้อยล้าน
เป็นร้อยร้านแล้วแบบทุเรียนตอนนี้มันเป็นหน้าทุเรียนทุเรียนดีๆทุกร้านดีแบบเนื้อดีมากเลยเนาะปะเนาะดีๆทุกร้านแล้วก็แบบราคาดีเริ่มต้นที่ขีดแบบแกะเนื้อขีดละสามสิบ
ถูกมาก
สามสิบห้าอย่างเงี้ยคือดีมากเราอะซื้อมาทุเรียนระยองจันทร์ป่าละอูภูเขาไฟ ซื้อมาหมดดีอร่อยทุกอันเลย
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะตั้งแต่คลิปที่แล้วที่เราไปแล้วเดี๋ยวบอกว่าจะซื้อมาเปรียบเทียบมาแม่เปรียบเทียบให้ฟังหน่อย
กินไปแล้วค่ะ
เออแล้วก็สรุป
ก็คือว่าอ่าระยองกับจันทร์จะหวานมันใช่ไหมจำไม่ได้ละในมันกว่าระยองกับจันทร์อ่ะรู้แต่ระยองกับจันทร์หวานมันใกล้เคียงกันมากแต่ว่าป่าละอูเนี่ยจะค่อนข้างหวานไม่ค่อยมันแม่ชอบมากภูเขาไฟก็คล้ายๆกันอ่ะจะเน้นหวานมากกว่ามัน
หวานไม่มัน แล้วภูเขาไฟล่ะ แต่จะบอกว่าปลากินเหมือนกันหมด
แต่แม่ที่แม่ชอบสุดก็คือป่าละอูอ่ะอร่อยมากใช่แล้วก็วันนั้นเราโชคดีไปเจอร้านนึงเขาขายขีดละหกสิบจริงๆมันต้องแพงกว่านี้นะ
จริงเหรอมัน อืม
เออแต่ว่าแบบเขาบอกว่าวันนั้นเขาได้มาด้วยราคาถูกแล้วแบบว่าเขาก็เลยขายเรียกลูกค้าโหน่าจะซื้อมาเยอะกว่านี้นี่หมดแล้วเนี่ยแล้วโทษทีเหอะป๊าบอกว่ากินแล้วเหมือนกันหมดแต่ป่าละอูที่แม่ของแม่คือหมดก่อนนะตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรไปใหม่ได้ เหรอ
ป่าละอูหมดแล้วอันอื่นยังเหลือ
อืม
อ่ะเสร็จแล้วก็ไปเจอร้านหนึ่งร้านหนึ่งแบบจะกลับอยู่แล้วร้านสุดท้ายเขามีขายเนื้อทุเรียนเขาเขียนไว้เลยว่าขายเนื้อทุเรียนทำขนมแล้วเพื่อนเห็นเพื่อนบอกว่าจะทำคัพเค้กทุเรียนพิสตาชิโอให้กินแต่ตอนนี้เพื่อนไม่อยู่ไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่เออเพื่อนไม่อยู่นะคะเพื่อนบอกเดี๋ยวกลับมา
อ่ะเดี๋ยวเราจะได้จะได้ชิมกันเดี๋ยวเพื่อนจะมาทำที่นี่
จะ ใช่เพื่อนจะมาทำที่นี่เพราะว่าบ้านบ้านเขาไม่มีเตาอบเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาทำที่นี่แล้วเขาฝากเนื้อทุเรียนเนี่ยเขาซื้อมาเนี่ยฟรีซไว้ในช่องแข็งบ้านเราอยู่เนี่ย
อ่า พอไว้บ้านเขาจะเหม็น
ไม่ใช่ <laughs> ก็เดี๋ยวเขาจะมาทำที่นี่ก็เลยฝากมาเลยแล้วเราก็เลยซื้อมาด้วยเพราะว่าปาคิดว่าจะต้องหน้าทุเรียนอย่างนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วมันถูกเนี่ยเนื้อทุเรียนแบบเละแล้วนะเละๆอย่างเงี้ยแกะๆแบบเศษๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่เศษนะแต่เพียงมันแต่มันเละหนึ่งขีดขีดละสิบบาทหนึ่งนี่คือหนึ่งโลสิบขีด หนึ่งร้อยบาท
อืม
หนึ่งร้อยบาทนี้เราฟรีซไว้เมื่อวาน
จะบอกให้ทุเรียนแบบว่าแกะเนื้อแล้วเนี่ยถ้าเกิดไปซื้อตามห้างหรือตามตลาดเนี่ย ขีดเดี๋ยวนี้นะขีดละร้อยกว่าบาทแล้วนะ
เหรอ
ขีดละร้อยกว่าบาทแล้วอืม
ขีดละใช่ไหม โอ้
อันนี้โลละร้อย
กินแล้ว <laughs> กินแรงมากค่ะเดี๋ยวไปขอเอาถุงมือมาควักใส่ถุงมือก่อนได้ไหมใช่มันเละนิดนึงเดี๋ยวมันจะติดมือเรา
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อื้อหือ อย่างเละอ่ะ ก็คือเราจะทำทำเอามาปั่นอยู่แล้วนะอ๋อยังไม่ได้บอกเลยเอามาทำอะไรอ่ะบอกปะ
ไม่รู้
ไม่ บอกแต่ว่าเอามาซื้อมาจะมาทำขนมทำไอติมทุเรียนคือไอติมทุเรียนเนี่ยเป็นอะไรที่
น่าจะง่ายสุดละ
ใช่แล้วก็เป็นอะไรที่ป๊ากับลูกชอบกินมากไปท่านที่ไหนมีไอติมทุเรียนก็จะกินนี่
ใช่
เม็ดก็ทิ้งไปเลยนะคะ
นี่ป้าสงสัยว่าไอ้ส่วนขาวๆว่าได้ไหมต้องจริงไหม
อืมตรงที่มันเป็นติดติดเนี่ยมันก็
ไม่เป็นไรเราเรามีเยอะทิ้งไปเลย
ไม่รู้มันเละไปแล้วอ่ะเออเนี่ยเดี๋ยวเราก็แกะมันจะมีส่วนที่ติดกับเม็ดมากๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องแกะแกะ
ขอบรรยายกลิ่นหน่อยได้ไหม
หึ่ง
ปาว่าตอนนี้ถ้าเผื่อคนที่ไม่ชอบทุเรียนมาถึงเป็นลมเลยนะ
เป็นลม <laughs> ถ้าใครมาบ้านเราที่แบบเกลียดทุเรียนอยู่ตอนนี้นะคะถึงขั้นเป็นลมได้ค่ะ
เออหรือฝรั่งปาก็ถามเพื่อนเพื่อนมาจากอเมริกาไง
โอ้เย็นเจี๊ยบมือ
เพื่อนบอกว่าฝรั่งเนี่ยจะคือจะแพ้ทุเรียนกันมากเลยจะ
ใช่เพราะเขาไม่คุ้นกับกลิ่น
อืม
คือเพื่อนบอกว่าเคยซื้อลูกอมทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยไปให้เขากินแบบเคี้ยวๆเพื่อนแบบทำหน้าแบบเกรงใจอมไว้เพื่อนบอกว่าเออคายออกมาเลย <laughs> ถุยออกมาถุยออกมา เกรงใจเออน่าจะต้องใช้มีดค่ะป๊าป๊าขอมีดหน่อยได้ไหมมือเละไปหมดแล้วหูแล้วมันเย็นเจี๊ยบเพราะว่ามันฟรีซมา
เอามีดไหม
เกรงใจ คืออันเนี้ยกินแล้วอ่ะก็คุณหมอออกมาพูดนะช่วงนี้หน้าทุเรียนว่าพวกข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนทุเรียนเนี่ยโอ้ยเป็นแบบ ไม่ดีต่อสุขภาพนะก็ทำไว้แล้วก็กินยาวๆแล้วกันแบบว่าอย่าอย่ากินเยอะในหนึ่งวันเพราะว่า นอกจากไอติมทุเรียนนอกจากทุเรียนซึ่งมันแบบหืมนี่แหละนะก็ยังมีวิปครีมมีน้ำตาล
ไม่เป็นไรปีละครั้ง
ปีละครั้งพอส่วนเวลาอื่นของปีที่ไม่มีทุเรียนเราก็กินอย่างอื่น <laughs> ซึ่งหวานเหมือนกันงี้ป่ะอ่ะนี่มันได้เนื้อเยอะนะป๊าถึงตอนแรกว่าแบบเอ๊ะตอนแรกเราคิดว่าเม็ดเยอะหรือเปล่าปรากฏว่าเม็ดเขาลีบมากดูดิไม่รู้จะรีบไปไหนลีบมากลีบเล็กนิดเดียวดูดิ
ว่าจะจะแบบว่าชิมเนื้อว่าเป็นไงแต่ไม่กล้าชิมแล้วมันมันเละมาก
เม็ดลีบมาก มันเละใช่ป่ะ
ไอติมทุเรียนเนี่ยมันจะมีสองแบบใช่ไหมคุณแม่แบบใส่กะทิกับแบบใส่นมสดใช่ไหม
เย็น ใช่ในสูตรที่ดูมานะคะบางคนเขาก็ใส่นมสดบางคนก็ใส่กะทิก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าลูกเราไม่ชอบกินกะทิเราก็จะเปลี่ยนเป็นใส่นมสด ซึ่งน่าจะดีกว่านมจืดเนาะเพราะกะทิก็จะมีไขมันเยอะกว่าด้วยปะดีกว่าปะ
น่าดีกว่าเลยนะ
ดีกว่านมดีกว่ากะทิ
อ่าดีกว่ากะทิ
นมสดดีกว่ากะทิใช่ไหมในแง่ของ
อืม
ของรักสุขภาพจะรักทำไมเนาะกินขนาดนี้ <laughs> ไม่ต้องรักสุขภาพก็ได้ งง โอ้นี่เนื้อเพียบเป็นตอนๆดูดิเม็ดเล็กกระจิตเดียวเองอ่ะ
เออ
เม็ดเล็กมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมาขอกินตรงเนี้ยเนี่ยขอกินหน่อย
ตรงนี้เหรออ่ะอ่ะอ่ะป้อนป้อนป้อน
อ่า เดี๋ยวนะ
มันจะเย็นเจี๊ยบเลยมากเลยนะเพราะมันแข็งเป็นไงอร่อยไหมหวานไหม
อืม เนื้อดี
เออต้องชิมดูก่อนว่าหวานไหมเพราะว่าเวลาทำอ่ะถ้ามันหวานมากแล้วใส่น้ำตาลไปมันจะยิ่งหวานหรือเปล่า
หวานดี
หรือถ้าจืดเราต้องใส่น้ำตาลอะไรอย่างนี้ หวานใช่ไหม
อืมเนื้อดีเลย
รส รสชาติดีเลยใช่ไหม
อืมช่วงนี้ทุเรียนซื้อยังไงก็ดีหมดเลย
อืม
มันเป็นหน้ามา
ที่ไปที่สถานีทุเรียนอะเป็นร้อยร้อยร้านนะทุกร้านดีหมดมันไปได้ไงเนื้อสวยทุกร้านเลยอะ
อ๋อแต่ปีนี้เรายังไม่ซื้อยังไม่ซื้อตามตลาดไงไม่รู้ที่ตลาดดีป่ะเพราะทุเรียนสมัยก่อนเนี่ย
น่าจะดีแหละฮะ
อย่างปีที่แล้วพอซื้อแล้วผิดหวังเยอะไง
เออใช่ที่ปีที่แล้วผิดหวังเยอะเพราะว่าเหมือนกับบางร้านก็จืดไปบางร้านก็เออ
แข็งบ้างดิบบ้าง
เหมือนกับ ทั้งภูอ่ะมันสุกไม่เท่ากันเจอบ่อยมากเลยอ่ะบางทีตรงที่เรากดดูอ่านกำลังดีปรากฏว่าอีกตรงนึงดิบอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าซื้อแบบแกะเนื้อชั่งขีดดีกว่ามันมันเลือกภูที่ต้องการได้เลย
มันมันอืมใช่ใช่
เพราะเผื่อเป็นลูกมันสุกไม่เท่ากันไง
ไปที่ที่ทั้งที่สถานีทุเรียนอายาลาแล้วก็ที่อะไรนะที่ตลาดตลาดอายาลาก็จะมีให้เดี๋ยวนี้เราว่าพวกตลาดผลไม้ทั้งหลายอ่ะน่าจะมีทุเรียนเยอะละไม่ว่าจะเป็นตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองอะไรพวกนี้ฮะโอเคอ่ะได้เท่านี้เยอะพอสมควรนะคะเดี๋ยวตัดให้ย่อยๆนิดนึงอ่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะให้เราไปปั่นในเครื่องปั่นรวมกับเหล่านี้
เดี๋ยวเขานี่ใครอะ
เขาก็คือสูตรที่ไปหามาจากเว็บ
เขาบอกว่าอันนี้คือไม่ได้ทำตามสูตรนะเพราะว่า
โอ้ จริงๆ
ตามสูตรเขาใช้ทุเรียนน้อยมากใช่ไหม
จริงๆสูตรเขาอะใช้ทุเรียนแค่แบบเออถ้วยหนึ่งแล้วก็น้ำตาลเท่านี้วิปครีมเท่านี้นมเท่านี้
ไม่เอาเราจะแบบทุเรียนเยอะ
แต่ป๊าบอกว่าเดี๋ยวเราเอาเข้มข้นเลยเนื้อทุเรียนเราต้องแบบเข้มข้นมากป๊าก็เลยบอกเดี๋ยวหมดเนี่ยแล้วเดี๋ยวป๊ากะเองแล้วเราจะใช้วิธีแบบทำไปชิมไปอ่ะถ้าไม่พอดีเดี๋ยวเราเติมได้
ๆอันเนี้ยประมาณอาจจะป้ากะให้ประมาณสี่ถ้วยตวงได้นะได้ไหม
อืมน่าจะได้
เราจะใส่นี่วิปครีมหนึ่งถ้วยตวงนมสดหนึ่งถ้วยตวงลงไปปั่น
อืมไปปั่น ใส่ไปเลยนะ
แล้วก็ใช่แล้วใส่น้ำตาลทรายไปเลยสัก เอ่อ
เยอะไปไหมเนี่ย
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายสัก
สองช้อนโต๊ะ แต่ไม่อยากได้หวานมาก แต่แม่ปั่นหยาบนะ
ปั่นยา
แบบกดจึ๊กแล้วปล่อยเลย
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
สองช้อนโต๊ะนะ
อืม เพื่อสุขภาพไง
อืม ฮะ
ไม่หวานมาก
<laughs> ยังจะสุขภาพอะไรกินทุเรียนไปกินทุเรียน
ควรจะใส่เกลือไปนิดนึงคุณแม่
เกลือได้จ้ะรอสักครู่
สักปลายช้อน อ๋อเนี่ยแม่ป๋องใส่แป้งข้าวโพดด้วยไหมเหรอ
โอ้ใช่ใช่เขาบอกให้ใส่แป้งข้าวโพดไปนิดนึงมันจะได้เกาะเกาะกันเพื่อความเกาะตัว
ใส่แป้งข้าวโพดดิบไปเลยเหรอ
เออนั่นน่ะสิ
แม่แป้งข้าวโพดปกติต้องละลายน้ำก่อน
เออไม่แต่กำลังคิดว่าเราจะใส่ข้าวแป้งข้าวโพดไหมหรือว่าเอาอย่างนี้ก็พอไม่ต้องใส่หรอก
ไม่ใส่กัน ทำไฟมัน
เราไม่ต้องให้มันเกาะอะไรมาก
ดู เอาง่ายๆสดๆนะเออ
เดี๋ยว เออ แค่นี้เหรอ
อีกนิดหนึ่ง
เฮ้ยถามจริงป่ะ แค่นี้เหรอ
ยังยัง
นมมันยังไม่เข้ากันเลย
อีกทีนิดพอนะ
อีกทีเดียวพอ
อ่า พอแล้วอ่าจริง
จริงเหรอ
ต้องไปให้มันหยาบๆไง
เหรอ
เทใส่กระมังนั่นเลย
ยังจะไม่ใส่วิปครีมเลย
ไม่ใส่แล้วมาคนมือไง
เอาไม่ไม่เอาไปปั่นนะ
ไม่เอาไม่เอา
จริงเหรอ
อืม
โอ้โอ้มันก็แหลกหมดแล้วนะป๊า
อืม
เออเครื่องปั่นนี้แบบเก่งมากเดี๋ยวต้องเอาไม้พาย
ทำไมทุเรียนนี่สีมันไม่เข้มอ่ะคุณแม่
อ๋อเวลาเขาทำไอติมทุเรียนอ่ะสูตรอ่ะ
ต้องใส่สีเหรอ
เขาต้องใส่สีด้วยเขาบอกว่าเติมสีเพราะว่าพอสีทุเรียนมันไปรวมกับ
ผสมกับนมมันขาวอ๋อ
นมอะไรเงี้ยมันก็จะขาว
เข้าใจแล้ว
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ไม่แคร์เรื่องสีเราไม่ต้องใส่สี มีเม็ดอยู่ในนี้ด้วย
ไม่มาให้ความกรอบ
นี่ไงเนี่ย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 แม่เห็นเลยเนี่ยสงสัยมีพลาดมีเม็ดตรงไหนหล่นลงไปแล้วเราไม่ได้มอง เยอะไปไหมอ่ะ อุ้ยตายแล้วทำไมดูครีมมี่เฮ้ยวิปครีมเยอะไปป้าป๊า
เธอเทอ่อนก่อนแปลว่าเยอะไป
เออเยอะไปเยอะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทัพพีอีกที
แปลว่าครึ่งถ้วยพอเนาะ
ใช่วิปครีมเยอะไปเนี่ยมันทำให้ดูครีมมี่เกิน เราก็ดูสูตรมาแล้วป๊าบอกไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องจดมาไม่ต้องพอเดี๋ยวคิดเอง <laughs> เขาจะมีว่าใส่นมเท่าไหร่ใส่วิปครีมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้แต่มันไม่มันไม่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 เป็นสูตรของเราสิ
อ๋อต้องการแบบว่า
อืม
create สูตรเอาออกหมดเลยไหมเนี่ยหรือหรือยังไง
พอแล้วพอแล้ว
พอละโอเค เฮ้ยข้างล่างมันยังมีเนื้อทุเรียนไงเมื่อกี้มันยังไม่ได้คนเออลูกกูด <laughs> มีเม็ดอยู่เต็มเลยขอโทษ
อืม
อะไร
อร่อยมาก
แย่ จริงเหรอแล้วเคลี้ยงใส่
อร่อยแบบอร่อยมาก
นึกว่า นึกว่าอะไรแหม
แม่กินมาดิ อร่อยมากจริง
อร่อยมากเหรอ
อืม นี่ก็เป็นไอติมแล้วเพราะมันเย็นอยู่แล้วอ่ะ
อืมอืมอร่อยจริงๆด้วย เฮ้ยหวานกำลังพอดี
ใช่
ไม่หวานมากเพราะบางทีเราเจอไอติมทุเรียนมันหวานกว่านี้
dekjew มาชิมแล้ว เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยมาชิมแล้ว
อร่อยมากลูก
แล้วเหรอไม่แช่อะไรเลยเหรอ
ไม่ไม่ต้องแช่ก็อร่อยแล้วมันเหมือนเป็นทุเรียนเออทุเรียนมันฟรีซอยู่แล้วมันเหมือนเป็นไอติมทุเรียนที่ละลายนิดนึงแค่นั้น
เพราะทุเรียนมันฟรีซอยู่แล้วอ่ะ
อืมกิน
กำลัง กลิ่นแบบกลิ่นจะรุนแรงนิดนึง แต่บ้านนี้ชอบกินทุเรียนทุกคนไงก็เลยแบบอ่ะ ตัก หูช้อนใหญ่มาก
อืม
อร่อยไหมเนาะ
อื
<laughs> เป็นไอติมทุเรียนที่แบบจริงใจไหมจริงใจมาก
ม จริงใจมากอ่ะ ดูแบบมีความทุเรียนจริงอ่ะ
อืม
บางทีเราไปกินทุเรียนไอติมทุเรียนแล้วมันจะแบบอันนี้มันแบบทุเรียนนมใส่กลิ่นไอติมหรือเปล่า
มันแค่กลิ่นกลิ่น เออมันจะเป็นแค่กลิ่นกลิ่นใช่ไหม
เห็นไหมเห็นไหมอร่อยเลยบอกแล้ว
อันนี้มันมีเนื้อด้วยเห็นปลาให้ปั่นได้ยินป่ะเสียงเมื่อกี้จืด
ได้ยินได้ยิน
จืด <laughs> แค่นี้
แต่เดี๋ยวไปแช่แข็งใช่ไหมคุณแม่แล้วเดี๋ยว
อืม
อืมเอาไปแช่แข็งก่อนนะลูก
อืมอร่อยมากอ่ะ
ดูดิกินไม่หยุดเลย <laughs> อยู่เดี๋ยวนี้
ทำเป็นสมูทตี้ทุเรียนก็ได้
เออ นี่มันมีเม็ด
เนี่ย
อยู่ในนี้เยอะเหมือนกันนะข้าวโพด
ปาว่าเนี่ยเนื้อมันต้องหยาบแม่ตักเนื้อให้ดูหน่อยเนื้อมันต้องหยาบหยาบหน่อยป่ะ
เออเนี่ยเนื้อมันจะหยาบหยาบ
เนี่ยต้องมีความหยาบถึงจะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
ดูน่ากิน
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว <laughs> เม็ดเต็ม
ยังตักเม็ดอยู่อีกเหรอ
ยังตักเม็ดอยู่เลยมันมีเม็ดลงไปด้วยอ่ะก็เดี๋ยวเราใส่ทัพเปอร์แวร์แล้วเราก็ปิดมันให้มิดชิดนิดนึงไม่งั้นตู้เย็นเราจะกลิ่นหึ่งแล้วก็เอาไปแช่ freeze พรุ่งนี้มาชิมกันนะไอติมทุเรียนว่าจะเป็นยังไงนี่ดูเนื้อ เห็นไหม
นี่คืออร่อยมากนะจริงๆไม่ได้หวานเจี๊ยบมันเป็นรสชาติของทุเรียนเลย
ใช่อร่อยจริงยอมรับ ปกติเออใช่ปกติกินไอติมทุเรียนอ่ะมันจะ หวานหวานแล้วก็แค่มีกลิ่นใช่ป่ะ
อืม
ตรงแรปมันก็แนบอยู่ระดับหนึ่งแล้วเราก็เอานี่หลอกชั้นหนึ่ง ตึงนิดนึง อ่ะอย่างนี้นะแล้วก็ไปฟรีซ ไอติมทุเรียนสำเร็จแล้วนี่ เราแช่เย็นไว้ตั้งคืนหนึ่งแน่
ยี่ลองขูดแล้วไม่สำเร็จมันเป็นแข็งมาก
ใช่ตอนแรกเอาไอ้ไอ้เนี้ยมาขูดมันแข็งมากไม่ได้แม่ก็เลยบอกว่านี่เดี๋ยวใช้มีดตัดดีกว่าอืม
เป็นไอติมโบราณเงี้ยเหรอ
ใช่เป็นแบบไอติมตัดอะไอติมโบราณแบบตัด อืม
เดี๋ยวกล่องเจ๊งนะ
เออกล่องจะจริงไหมแต่นี้มันเป็นมีดแบบมีดมีดมีดหั่นหั่นสเต็กอะไม่ได้มีดแบบไม่ได้มีดคมมากอ่ะได้ละได้ละมา นี่ไงแม่บอกว่าเมื่อกี้แม่บอกว่าควรจะเอาไปใส่แม่พิมพ์ไอติมที่มันแบบว่าเสียบไม้แล้วกัดกินอย่างนั้นน่าจะ work ใช่ไหมอ่ะให้ป้าชิม
ป๊อปซิเคิลอ่ะ
ให้แม่ชิมก่อนไหม
อืม
เออมันมันจะยังไงดีเนี่ย มันดิ้นด้วยนะคะ แข็งมากโอ้ ได้แล้วนะ
เป็นไง
เย็น
เฮ้ยไม่ติมถึงเย็นอ่ะ
อืม อ๋อไอติมก็ต้องเย็นไหม ได้รสของทุเรียนแบบเน้นๆเต็มๆมากๆเลย มีความเป็นทุเรียนแบบ
อืม
หอมหวานมันมาก
ทุเรียนล้วนๆไม่หวานมาก
แล้วมีเนื้อด้วยนะ เคี้ยวๆไปเคี้ยวๆไปจะเจอเนื้อทุเรียน
อืมนอกจากเนื้อแล้วมีเม็ดด้วย
เออมีเม็ดด้วย
อร่อยเป็นไอติมทุเรียนที่อร่อยเลย
เป็นไง อร่อยเลยเออจริงๆแล้วมันมันตัดยากนิดนึงเนี่ยถ้าเกิดจะให้ดีแม่ว่าเอาแบบใส่แม่พิมพ์ที่ทำเป็นแท่งๆกัดกัดกัดอย่างเงี้ยน่าจะดีเหมือนไอติมโบราณอ่ะใช่
อืม
อืม
แต่เนื้อมันไม่ครีมมี่แบบไอติมเนี่ยคุณแม่ไอติม
ไอติมแบบ
นมเลย
ไอติมทุเรียนแบบสมมุติของ คือเป็นเส้นอย่างเงี้ยเขาจะเป็นเนื้ออย่างนั้นนะมันต้องใช้เครื่องทำไอติมมองที่มันปั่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 นออกมา
นุ่มๆอ่ะ เนาะ
อันนี้เราเอาแค่แข็งเฉยๆ
อืม
มาเลยไม่ได้เนื้อนั้น แต่รสชาติได้อยู่อืมโอเคลากันไปก่อนกับไอติมทุเรียนใครมีวิธีทำให้
ทำง่ายๆ
ให้ไอติมมันเป็นแบบนั้นง่ายๆโดยไม่ใช้เครื่องแนะนำมาก็ได้นะคะเผื่อวันหน้าจะทำ